คุณผู้ชมครับมาถึงช่วง News Pop กันแล้วครับ เราจะมาอัปเดตข่าวสารในแวดวงภาพยนตร์กันสักนิดนึง กับทุกข่าวสารทุกสิ่งของหนังของทุกคนที่ Pop ครับ News Pop ในสัปดาห์นี้นะครับต้องบอกเลยว่าพิเศษสุดๆครับ เพราะว่าผมอยู่กับน้องโอบนิธิวิวัฒนวรางค์นะครับนักแสดงนำจากภาพยนตร์ไทยครับ เรื่องผู้บ่าวไทบ้านอีสานจ้วดมาร่วมพูดคุยกับเราครับ สวัสดีครั
สวัสดีครับ
บ ต้อนรับนะครับเข้าสู่รายการ Cinepop ของเรา
ครับผม
เอาละฮะ อย่างแรกเลยช่วยบอกคุณผู้ชมหน่อยว่าผู้บ่าวไทบ้านอีสานจ้วดเป็นเรื่องราวเกี่ยวกับอะไรครับ
คือผู้บ่าวไทบ้านอีสานจ้วดเนี่ยเป็นเรื่องราวเกี่ยวกับว่าเป็นมีผู้ชายคนหนึ่งครับเขาทำงานที่โรงงานที่กรุงเทพครับผม
อืม
และทีนี้เนี่ยคือเหมือนวันหนึ่งเขารู้สึกว่าเขาอยากมีกิจการเป็นของตัวเองครับผมทีนี้เขาก็เลยเดินทางกลับบ้านเขาไปภาคอีสานครับผม
ครับ
กลับไปเป็นกลับไปเปิดธุรกิจร้านเขาฝันไว้ว่าเขาอยากเป็นเอ่อเจ้าของร้านลาบ
อา
อาแล้วทีเนี้ยเหมือนกับว่าเขากลับไปเจอผู้หญิงคนหนึ่งซึ่งผู้หญิงคนหนึ่งเนี่ยก็คือเพิ่งเลิกกับแฟน
ครับ
แล้วทีเนี้ยครับผู้หญิงคนนี้ก็เลยมาขอให้ให้ตัวเคนเนี่ยช่วยแกล้งเป็นแฟนหน่อยเพื่อที่จะได้แบบว่าเออไปหลอกแฟนเก่าหรือว่าอะไรอย่างเงี้ยแต่ความสัมพันธ์ของคู่นี้ได้ดันกลายเป็นว่าเฮ้ยเกิดแบบว่ามี
อืม
something wrong อะไรอย่างเงี้ยครับผมเกิดแบบว่าเฮ้ยมีความรักกันนะใช่อะไรอย่างเงี้ยครับผมหนังมันก็จะเล่าไปในแนวนั้น
อา ด้วยความใกล้ชิดอา ครับ อะ ต้องถามจริงๆคำว่าจ้วดเนี่ยจริงๆแล้วแปลว่าอะไรครับโอบ
จวดมันแปลว่าวู้แบบไปเลยอะไรอย่างเงี้ยครับผมใช่เหมือนแบบไปข้างหน้าหรืออะไรอย่างเงี้ยครับ
อา เหมือนเป็นเสียงแบบของบั้งไฟที่มันพุ่งไปอะไรประมาณนี้
ใช่ๆประมาณนั้นครับผมแบบ โก้ อะไรอย่างเงี้ยครับ
อา แล้วทำไมภาพยนตร์เรื่องนี้ถึงแตกต่างจากผู้บ่าวไทบ้านเวอร์ชันอื่นๆมาบ้างครับ
จริงๆแล้วผมว่ามันแตกต่างด้วย cast นักแสดงด้วยมั้งครับคือผมอะก็ไม่เคยเล่นหนังอีสานที่จะต้องพูดอีสานเลยคือผมแบบว่าพูดไม่ค่อยเป็นด้วยอะไรอย่างเงี้ยแต่ผมฟังออกอยู่นะครับ
ครับ อาๆครับ
ก็เลยเอ่อได้อรรถรสใหม่ๆอะไรอย่างงี้แล้วก็คือผู้กำกับก็คือได้ลอง develop บทมาใหม่อะไรอย่างเงี้ยครับผมก็เลยรู้สึกว่าน่าจะแปลกไปจากเดิม
อืม
ครับ
แล้วจริงๆแล้วโอบเป็นคนภาคไหนครับ
ผมเป็นคนเอ่อกรุงเทพครับผม
อ๋อคนกรุงเทพเลย
ใช่คนกรุงเทพเลยพ่อแม่ผมเป็นคนจีน
อ๋อ แล้วต้องเตรียมตัวอะไรไหม ต้องไปเรียนการพูดอะไรไหมครับ
จริงๆแล้วก่อนจะถ่ายหนังอะครับเขามีให้เวิร์กช็อปครับผมก็ก่อนจะก่อนจะเอ่อก่อนจะถ่ายประมาณเดือนสองเดือนอย่างเงี้ยก็จะมีคนที่มาคอยดูแลเรื่องภาษาของผมแล้วก็เอ่อเวลาถ่ายทำเนี่ยจะมีคนที่แบบว่าเป็นล่ามคอยแปลให้แล้วก็คอยพูดว่าคำนี้พูดว่าอะไรคำนี้ต้องออกเสียง
อืม ให้สำเนียงมันแบบใกล้เคียงเนาะ
ใช่เป็นแบบไหนอะไรอย่างเงี้ยครับผมใช่ครับ
ให้โอบช่วยนิยามคำว่าผู้บ่าวไทบ้านให้เราฟังหน่อย
ผู้บ่าวไทบ้านเหมือนเหมือนเป็นเหมือนวัยรุ่นนะครับวัยรุ่นวัยรุ่นผู้ชายในภาคอีสานอะไรอย่างเงี้ยครับผมประมาณนี้นะครับก็คือเหมือนวัยรุ่นทั่วไปก็คือวัยรุ่นแบบที่เป็นวัยรุ่นภาคอีสานอะไรอย่างงี้เลยใช่ครับ
ครับ อืม แล้ว character ของเรากับกับผู้บ่าวไทบ้านเนี่ยใกล้เคียงกันไหมตัวจริงกับในเรื่อง
จริงๆ ถ้าสมมุติว่าเปรียบเปรียบเปรียบเป็นผู้บ่าวไทยบ้านเนี่ยก็คือเป็นสไตล์เป็นแบบวัยรุ่นสไตล์อีสานใช่ไหมครับแต่ฝั่งเราจะเป็นเหมือนกับว่าก็เป็นวัยรุ่นเหมือนกันก็จะมีความแบบว่า
อืม อ่า
relate กันในในในยุคของในในใน range ของแบบความเป็นวัยรุ่นอะไรอย่างนี้ครับ
อายุอ่าฮะอ่าฮะแต่ว่าแบบสไตล์ของสิ่งที่ชอบอาจจะแบบไม่เหมือนกันอย่างนี้เหรอ
ใช่คือทางทางทางหมายถึงว่าทางวัฒนธรรมที่ที่เราได้ไปถ่ายทำมาจะเป็นอีกรูปแบบหนึ่งไปเลยที่เราไม่เคยเจอเลยครับ
ครับ หรอเขาเขาชอบเขาชอบใช้อะไรหมายถึงว่าอย่างเช่นสไตล์อะไรเงี้ย
ใช่ครับ คือปกติ อย่างเช่นบ้านเขาเนี่ย
อืม
บ้านจะเป็นบ้านแต่ละหลังครับบ้านเขาไม่มีรั้วติดกันเลยครับไม่มีรั้วกั้นแต่ละบ้าน
อ้าวเหรอ
ก็คือเป็นบ้านแล้วก็คือเป็นอีกหลังเป็นอีกหลังอีกหลังหนึ่งเลย คือแล้วก็เป็นเป็นเป็นเส้นทางที่ถนนเข้าไปไม่ถึงก็คือเป็นดินสีแดงๆใช่เขาใช้เขาใช้วิธีเขาเขาดำเนินชีวิตกันแบบนั้นครับผมตอนเช้าก็จะมีแบบว่าเออมีชาวบ้านพาพาควาย
อืม
ออกไปที่ลานอะไรเงี้ยตอนเย็นห้าโมงก็จะมีคนพากลับมาอะไรเงี้ยประมาณนั้น
อืม เราใช้เวลาอยู่กับ ชนบทใช้คำว่าชนบทแล้วกันนะ <chuckles> ใช้เวลาอยู่กับตรงนี้นานไหมครับ
ใช่ครับ นานครับหลายเดือนเลยครับสองสามเดือนได้ในระยะการถ่ายทำก็คือบินไปบินกลับบินไปบินกลับอย่างเงี้ยครับ
อืม อืมตอนนั้นถ่ายทำที่ที่ไหน
ที่ขอนแก่นครับใช่จะทำที่เอ่ออำเภอภูเวียงครับต้องนั่งรถออกไปจากขอนแก่นอีกชั่วโมงครึ่งที่มีไดโนเสาร์ครับ
อ๋อ อ๋อแล้วลำบากไหมหมายถึงว่าการช่วงนั้นที่อยู่ที่ถ่ายทำ
ครับ ไม่ลำบากครับ ก็คือนั่งรถตู้หมายถึงว่าทางทีมงานก็นั่งเอ่อพอลงสนามบินก็มีรถตู้มารับแล้วก็ไปก็ไปกองเลยครับ
ถ้าให้อยู่แบบนั้นเลยอยู่ได้ไหม
มันต้องปรับตัวครับคือผมรู้สึกว่ามันก็ต้องหมายถึงว่าเราก็ต้องลองปรับตัวดูคือเหมือนไปแรกๆเราก็จะไม่คุ้นเนาะเพราะว่ามันเป็นที่ที่เราไม่เคยไปอะไรอย่างเงี้ยแต่ผมรู้สึกว่าถ้าอยู่ไปสักพักหนึ่งคนเราจะมีการปรับตัวแล้วก็มีการเรียนรู้ครับ
<chuckles> อืม อืม กับบทบาทที่ได้รับในครั้งนี้เนี่ยรู้สึกว่ามัน ท้าทายเราไหมครับ
ท้าทายนะครับท้าทายมากด้วยคือปกติ การสื่อสารในภาษาภาษาถิ่นของเขาอ่ะ
อืม
มันมันมันค่อนข้างยากด้วยผมรู้สึกว่าถ้าเราทำได้มันเป็นอะไรที่ท้าทายเรามากๆแล้วผมก็รู้สึกว่าเออแต่ละสำเนียงของภูมิภาคแต่ละ แต่ละเอ่อจังหวัดของอีสานครับใช้สำเนียงที่ไม่เหมือนกัน
อืมใช่ๆๆ
อีสานขอนแก่นอีสานอุดรอีสานกาฬสินธุ์ไม่เหมือนกันเลยครับแต่แต่ผู้กำกับอยากได้อีสานขอนแก่น
อืม
ซึ่งมันจะเป็นแบบว่าอีสานภาคกลางอะ
อ๋อคือติดกลางหน่อย่
ใช ติดกลางหน่อย
ก็จะเมืองหน่อย
ใช่ก็จะเมืองไม่ได้แบบว่าพูดแบบจริงจังขนาดนั้น
อืมแล้วนอกจากที่เราจะต้องเรียนในเรื่องของภาษาอบต้องเตรียมตัวเรื่องอื่นๆอีกไหมครับ
ก็จริงๆไม่ได้ขนาดนั้นแต่มีมีคลาสเวิร์กช็อปอยู่ครับผมต้องต้องไปเวิร์กช็อปกับพวกเอ่อพี่แอนอรดีพี่เต้ยอะไรอย่างเงี้ยครับผม
อืม อืม
ใช่ครับ
อ่ะเล่นเรื่องนี้กับพี่แอนอรดี
ครับ
ช่วยเล่าให้ฟังหน่อยว่าเป็นไงครับร่วมงานกัน
พี่แอนอรดีถือว่าเป็นการร่วมงานกันครั้งแรกนะพี่เขาก็น่ารักมากครับเขาเขาคอย
ครับ
train ผมแบบว่าหมายถึงว่าคอยดูให้ผมในช่วงแบบว่าแบบ คำไหนที่ผมพูดไม่ได้หรือสำเนียงมันไม่ได้จริงอ่ะเขาก็จะบอกว่าเฮ้ยต้องออกเสียงแบบนี้แบบนี้แบบนั้นนะอะไรอย่างเงี้ยน้องโอบแต่ไม่เป็นไรค่อยๆใจเย็นๆค่อยๆใจเย็นๆอะไรอย่างเงี้ย
อืม อืม <laughs> ก็คอยโคชให้เรื่อยๆ
ใช่ใช่ครับ
ครับ อะ แล้วในเรื่องหน้าอยากจะลองรับบทแบบไหนบ้าง ที่เรายังไม่เคยเล่นมาก่อนเลย มีไหม?
จริงๆแล้วผมยังไม่เคยเล่นแบบว่าดราม่าหนักๆนะ
อืม
หรือ comedy แต่จริงๆคอมอันนี้ก็ comedy แต่ว่าตัวผมมันไม่ค่อย
อันนี้เขา
comedy เท่าไหร่อยากแบบ comedy จ๋าเลยอะไรอย่างเงี้ยใช่
คือเปลี่ยนไปเลย
ใช่คือผมส่วนใหญ่ผมจะได้เล่นแบบ
แล้วตัวจริงเป็นคนเป็นคนตลกไหม?
ก็ตลกบ้างบางเวลาครับ <laughs> ครับผมคือเหมือนกับว่าเราแบบว่าเราก็อยากลองเล่นอะไรที่เราไม่เคยเล่นเหมือนแบบอยากออกจาก
<laughs>
comfort zone ของเราไปอะไรอย่างเงี้ยครับผม
อืม แน่นอนว่าภาพยนตร์เรื่องนี้เนี่ย คนดูมาได้รับความบันเทิงอยู่แล้ว
ครับ
นอกจากนั้นจะได้อะไรไปบ้างไหมครับ?
คือผมรู้สึกว่าคอนเซปต์ของหนังเรื่องนี้คือต้องการให้คนอีสานที่ทำงานอยู่ในช่วงนี้ครับคือไม่ว่าอายุจะคือส่วนใหญ่อายุตั้งแต่ผมจนถึงสามสิบปลายๆเนี่ยเขาจะเดินทางเอ่อเขาจะทำงานกันอยู่ที่กรุงเทพครับ
อืม อืม
คือหนังเรื่องนี้อยากจะบอกว่าเฮ้ยคุณทำงานเก็บเงินนะเป็นเรื่องที่ดีนะแต่อย่าลืมนะว่าสิ่งที่คุณทำอยู่อะเออมีคนที่บ้านเขาอะคนที่คุณรักอะ
อื ม
นึกถึงคุณอยู่อย่าลืมกลับไปหาเขาบ้างนะอะไรอย่างเงี้ยใช่ประมาณนี้ครับผมมันทำให้
อืม อืม
คือขนาดผมเป็นคนแบบว่าเป็นคนกรุงเทพผมยังอยากกลับบ้านไปหาแม่เลยอะอะไรอย่างเงี้ย
อาใช่ ๆ ๆ
ใช่ถ้าเป็นคนอีสานที่จากบ้านมาไกลๆแล้วหรือว่าคนภาคไหนก็ตามไปดูก็รู้สึกว่าอืมอยากกลับบ้านไปกอดคนที่เรารักว่ะอะไรอย่างเงี้ย
อืม
ใช่ครับ
เอาล่ะครับคุณผู้ชมครับ ภาพยนตร์เรื่องนี้ต้องบอกว่าได้เลื่อนการฉายหลาย หลายครั้งแล้วนะครับ
หลายครั้งมากครับใช่ครับ
ยังไงช่วยอ้อนแฟน ๆ หน่อย อาแฟน
ครับ
ๆ รายการของเราให้มาดูภาพยนตร์เรื่องนี้
คือ คือรู้สึกว่าเอ่อหนังเรื่องนี้จะ on air ตั้งแต่โอ้โหปีที่แล้วช่วงมีนาแล้วแต่คือด้วยสถานการณ์อะไรต่างๆก็เลยทำให้ต้องเลื่อนมาถึงช่วงนี้นะครับก็จริงๆอยากให้ทุกคนได้ดูแบบตั้งนานแล้วก็รู้สึกว่ามันเป็นหนัง feel good นะครับมันจะทำให้เอ่อบะใครหลายๆคนรู้สึก entertain ไปกับในช่วงนี้ที่มันเกิดวิกฤตการณ์แบบนี้นะครับผมก็เลยรู้สึกว่าเอ่ออยากจะให้หนังเรื่องนี้เป็นเป็นตัวช่วยที่ทำให้ทุกคนคลายความเครียดแล้วกันครับผม
ครับ อา พักเรื่องเครียด ๆ บ้างครับ เข้าไปดูหาความสุข
ครับ
นะครับให้กับตัวเองในโรงภาพยนตร์กันนะครับเดี๋ยวให้โอบสุดท้ายฝากเป็นภาษาอีสานนิดหนึ่งได้ไหม
ครับ โอ้ย
ได้ไหม?
ครับได้แบบนี้นิดๆหน่อยๆครับ
<laughs>
ก็อย่าลืมไปเบิ่งหนังผู้บ่าวไทบ้านอีสานจ้วดเด้อเด้อครับ
<chuckles> โอเค
ครับผมประมาณนี้ครับ
<chuckles> อา ครับ เอาล่ะครับคุณผู้ชมครับ วันนี้น้องโอบไม่ได้มาพูดคุยกับเราอย่างเดียวเอาของรางวัลมาฝากอีกด้วยนี่
ครับ ใช่เป็นเสื้อตัวนี้นั่นเอง
แน
เขียน่เป็นแบบว่าชื่อหนังเลยครับผม
อา
เทียแต่ทีนี้เนี่ยเราจะไม่ได้แบบว่าให้กันง่ายๆคือเราจะให้ห้าตัวครับ
นั่นน่ะสิครับ ต้องทำยังไงดีครับโอบ ห้า ตัวนะครับ
สำหรับคนที่ตอบได้ว่าตัวพระเอกหรือตัวที่ผมเล่นเนี่ยมีชื่อว่าอะไร
เอาล่ะ
ง่ายๆผมพูดไปแล้วด้วย
เมื่อ เมื่อกี้มีหลุดพูดไปด้วยนิดหนึ่งอยู่แล้วนะครับใครที่ดูรายการของเราอยู่
ใช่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 
รับรองว่ารู้คำตอบได้
ครับผม
ง่ายมาก ๆ เลยนะครับ ก็ส่งคำตอบมาได้เลยนะครับแล้วก็ได้เสื้อตัวนี้ไปเลยนะครับ
ครับ
เป็นของขวัญจากน้องโอบเลยนะครับห้า
ครับ
ห้า ตัวนะห้ารางวัลนะครับ
ใช่ห้าตัวครับผม ครับ
เอาละครับ วันนี้ต้องขอขอบคุณน้องโอบ นิธิมาก
ครับ
ๆ เลยนะครับ มาร่วมพูดคุยกับเรานะครับ ยังไงฝากภาพยนตร์ไทยเรื่องนี้ให้ทุก
ครับ ครับ
ๆ คนไปดูกันในโรงภาพยนตร์ด้วยครับขอบคุณมากครับโอบ
ครับผมขอบคุณมากครับ
หนาวนี้ชวน